สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มื้อนี้แดดจ้าพ่อแม่พี่น้องเลย บรรยากาศค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้าฮ้อนแดดป้าก็เลยมาอยู่ฮ่มมันต้นค้อเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ป้าก็เอาข้าวออกตากแดดอีกแล้ว แดดจ้าพ่อแม่พี่น้อง ป้าก็สิทยอยไปขนขึ้นมาค่ะ จากทางใต้ค่ะ ทยอยขนขึ้นมาก็มาตากไว้หม่องนี้นะคะ จุดรวมพล ตากให้แห้งแล้วก็สิได้เอารถมาสีเนาะค่ะเนาะ สีใส่กระสอบแล้วก็เอาขึ้นเล้าเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าก็สิลงไปตากอยู่ข้างใต้ล่ะค่ะ พู้นค่ะ ย่าพาบอกให้ป้าอรนะคะ ไปตากค่ะ มื้อนั้นป้าอรยกขึ้นคันแทนาเนาะค่ะเนาะ ย่าพาบอกว่าให้เอาลงจากคันแทนามาตากแดดอีกว่าซั่น ย้านข้าวบ่แห้งค่ะ ตามป้าอรมาเลยเด้อค่ะเด้อ